สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องของแนน Mantanee Nancy นะคะ วันนี้แนนตื่นตอน8โมงเช้าเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา9โมงเช้านะคะ วันนี้แนนจะพาเพื่อนๆไป vlog ด้วยกันกับแนนไปดูว่า 1 วันของผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ1วันของแนนอ่ะแนนก็เป็นตัวอย่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เมียฝรั่งคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ต่างแดนดำรงชีวิตยังไงใน 1 วันนะคะ เดี๋ยวแนนจะพยายามถ่ายทุกช็อตทุกตอนที่นำไปนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะจอยกับแนนใน 1 วันนี้นะคะ วันนี้แนนจะไปหาหมอไปธุระนะคะ แล้วก็แนนต้องขับรถไปเอง อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาอยู่เมืองนอกแล้วก็มีใบขับขี่เอง จัดการธุระส่วนตัวของตัวเองได้อะจะต้องไม่เหมือนกับเราไม่ต้องขอให้สามีมาทำให้เราตลอดเวลา มันเป็นการที่ เราจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าจัดการกิจวัตรประจำวันของเราหรือว่าจัดการธุระของเราเองโดยที่ไม่ต้องให้สามีช่วยทุกอย่างนะคะ อันนี้นะคิดว่ามันน่าจะช่วยเป็นหนึ่งในการช่วยให้ชีวิตของเราที่ดำเนินอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปกันนะคะแนนก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งมาชมครั้งแรก ถ้าชอบแล้วก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยน่าติดตามอยากจะรับชมต่อๆไปก็อย่าลืมกด subscribe ให้แนนนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้านข้างด้วยนะคะ เพราะว่า กระดิ่งเนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆได้รับชมคลิปของแนนในทันทีในตอนที่แนนอัปโหลดไปนะคะ ยังไงแนนก็ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าในวันหนึ่งแนนทำอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากการต้มกาแฟก่อนเลยค่ะ อันนี้ที่เมื่อกี้ที่มีเสียงดังก็คือแนนกำลังต้มกาแฟอยู่นะคะแนนมีเวลาดื่มกาแฟแค่ 5 นาทีนะคะ แล้วก็จะต้องรีบออกไปเพราะว่าแนนจะต้องขับรถไปในมิวนิกซึ่งรถค่อนข้างติดในช่วงเช้านะคะ เพราะว่า มันเหมือนคนไปทำงานกันแล้วรถมันก็จะติดมากแล้วในมิวนิกเองอะรถติดมากค่ะทุกคนเพราะว่ามันมีเลนที่ให้จักรยานปั่นแล้วก็ให้รถขับอะไรเงี้ยก็เลยนั่นแหละแนนก็ต้องเผื่อเวลาไว้นะคะโอเคตอนนี้เดี๋ยวแนนมีเวลาดื่มกาแฟ5นาทีอย่างที่บอกเดี๋ยวต้องรีบทำกาแฟแล้วค่ะ ค่ะตอนนี้ก็กาแฟเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวดื่มมันรีบไม่ได้ไง มันก็ล่วงเกิน 5 นาทีไปแล้วนะคะ แต่ว่าจะต้องรีบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวรถติดนะคะ เพราะว่ามีเวลาขับรถนะ ตาม GPS แล้วบอกว่า30 นาทีถึงแต่ว่า ไม่น่าจะถึงอะ <coughs> แล้วเดี๋ยวแนนจะหาที่จอดรถไม่ได้ด้วย เดี๋ยวแนนทำธุระเสร็จแล้วก็แนนก็จะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้คือสวยมากน่ารักมาก ปกติเขาก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นร้านอาหารด้วยนะ แต่ว่าร้านอาหารสั่งปิดไง ตอนนี้เปิดร้านอาหารไม่ได้ แล้วก็เขาจะเป็น fine ซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงคุณภาพเขาก็จะอีกแบบนึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ไง แล้วก็เป็นการใช้คุณภาพที่มาจาก เหมือนกับไปรับมาจากชาวสวนชาวนาโดยตรงแล้วเอามาขายอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะไปซื้อขนมเพราะว่าแนนจะไปเยี่ยมน้องคนนึง น้องเขาเนี่ยเพิ่งมาจากเมืองไทยนะคะกำลังจะแต่งงานวันที่ 10 ธันวาคมนี้ เดี๋ยวแนนจะเอาน้องมาเป็นเกสด้วยแหละ จะมาสัมภาษณ์ว่าการที่น้องมา วีซ่าแต่งงานในช่วงโควิดเนี่ยต้องรอนานไหมเอกสารทำอะไรยังไง ถ้าเพื่อนๆสนใจรอรับชมได้เลยนะแนนคิดว่าน่าจะคงอีกไม่นานนะคะ ที่จะได้ทำคลิปนี้ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้พูดคุยกับน้องวันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะเชิญน้องมา afternoon tea ที่บ้านแล้วก็จะได้พูดคุยกัน แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไปซื้อของจะต้องไปซื้อของอีกไปซื้อกับข้าวนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็จะมาแกะของฝากจากเมืองไทย เพราะว่าพี่สาวเนี่ยได้ฝากของมากับน้องปุ๊กด้วยจากเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวก็มาตอนท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาแกะของฝากจากเมืองไทยกันด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งในของฝากนั้นก็คือมีของที่ เป็นของที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นของที่ร้านแนนที่แนนจะเอามา รีวิวนะคะ แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดูด้วย เพราะว่าคิดว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแนนน่าจะได้เดินทางไปเคปทาวน์นะคะ ก็จะพักร้อนเพราะว่า รอลุ้นว่าถ้าวัคซีนออกมาในช่วงมกราเนี่ยเผื่อเราจะได้ฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็อาจจะเดินทางได้อะไรอย่างนี้นะคะแผนสเก็ตไว้ก็คือว่าไป มีนากุมภามีนาเนี่ยที่จะไปเคปทาวน์นะคะ แล้วก็ ปลายเดือนมิถุนาเอ้ยปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ หรือว่ากลางๆไปมิถุนายนเนี่ยก็จะไปเมืองไทยค่ะ หวังว่าจะได้ไปเมืองไทยเนาะเพราะว่ามันมีธุระที่จะต้องจัดการหลายอย่างเลยที่ประเทศไทยนะคะ โอเค กินกาแฟเสร็จแล้วไปกันดีกว่าค่ะทุกคน เริ่มตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ ของซูเปอร์อันนี้นะ เป็นซูเปอร์ที่นายชอบมากที่สุดเลย ดูดูค่ะ มีความเป็นเมืองนอกมากทุกคน สวยมากค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของทางเข้าของเขาเนอะ ไปค่ะถ่ายต่อนะคะ เดินไป นี่ เป็นของขวัญได้เลยนะ อันเนี้ยน่ารักมาก เดี๋ยวด้านในนางถ่ายเฉพาะตรงที่ที่นางจะซื้อขนมนะคะ ทุกคนเพราะว่าแนนแอบมีความเกรงใจเขานะคะกลัวคนเยอรมันด่าด้วยแหละไม่ใช่อะไร สวยมาก น่ารักตะมุตะมิ ตอนนี้ต้องต่อแถวนะคะ เพราะว่ามันแอบเต็มนี่นะ นี่นะคะ เป็นร้านขนมที่ฉันชอบมาก ด้านในขนมเขาแบบไฟแล้วก็อร่อยมากเลย อันนี้ได้ขออนุญาตเขาถ่ายแล้วนะคะ นี่จะซื้อไปฝากน้อง มันดีมากอ่ะ นี่นะคะ ไหนๆก็ซื้อแล้วก็ถ่ายซะหน่อยนึงขนม นี่นะ เขาก็จะมีอะไรแบบน่าซื้อเยอะแยะเลยทุกคนนะไม่กล้าถ่ายเยอะนะเอาจริง น่ารักมาก นี่นะ น่ารัก คือน่ารักมาก อยากให้เพื่อนๆมาเห็นเองนะคะ ร้านนี้แบบขนม แบบน่ากินน่ารักตะมุตะมิ นี่ก็คือขนมคุกกี้ที่เขาจะเอามาแจกกันในช่วงคริสต์มาสนะ เนี่ยนั่นก็ชอบนะว่าจะเอาแบบนี้แหละไปแจกเพื่อนๆในตอนคริสต์มาสแต่นั้นอาจจะทำเองนะคะ น่ารักแล้วก็น่ากินมากๆเลย ในส่วนของชานะคะ เขาก็จะมีช้อยชาแบบเยอะมาก นี่ ดีมากค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็ได้ขนมมาแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ ไปเยี่ยมน้องบุ๊กกัน ซื้อขนมไปฝากนางนะคะ หนึ่งวันกับดิฉัน ร้านข้างๆนี่มีร้านดอกไม้สวยมากเลยนะทุกคน น่าจะเป็นของเคฟ้าเหมือนกันแหละ ดูสิน่ารักมากค่ะ ความยุโรปมากค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ พอกลับมาก็มีกล่องซาร่าด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นางขออนุญาตเอาของ ไปเก็บในตู้เย็นของที่ซื้อมานะคะ กับข้าวอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยว ทานมื้อเที่ยงเสร็จแล้วก็มาเม้าท์มอยกันนะคะว่าเนี่ยมีอะไรบ้างที่อยู่ในกล่องอยู่ในถุงของฝากจากเมืองไทยนู่นนี่นั่นนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวมาเอาของเข้าตู้เย็นด้วยกันเลย
Do you want to know? Well, I've been thinking about
โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้แนนก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็กินข้าวที่เหลือจากเมื่อวานแหละของที่เขาคลุกไว้แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นแล้วก็เอากลับมาทานเนาะนี่แหละชีวิตแม่บ้านทั่วไป หลายคนก็เป็นแบบนี้เนาะ จะมานั่งทำใหม่ทุกครั้งมันก็ไม่ใช่ไง โอเคค่ะ สิ่งที่อยาก present นี่นะคะแนนซื้อมาจากที่ Aldi นะ คือมันสวยมากค่ะทุกคนเห็นปะเดี๋ยวแนนจะให้ดูนะ คือคิดว่าที่ Aldi ยังมีอยู่นะคะ ใครที่อยู่ที่ประเทศเยอรมนีไปหาซื้อได้นะว่า7ยูโร99นะคะแนนจะเอาไปใส่ที่ขอบหน้าต่างบ้านแนนเดี๋ยวแนนจะขึ้นรูปไปให้นะ ขอบหน้าต่างบ้านแนนอย่างไรก็ตามแต่นะคะ อันนี้แนนเอาไว้ใช้ในการตกแต่งห้องครัวนะคะ ซึ่ง7ยูโร99คือดีมากนะคะ แล้วเขาเป็นสายไฟแบบเสียบด้วย มันเซลล์อยู่นะคะ มันจากราคา 12.99 หรือ 15.99 ไม่แน่ใจนะคะ แต่เหลือ7ยูโร99นี่นะคะ เป็นสายเสียบปลั๊กซึ่งแนนคิดว่า มันจะต้องสวยมากๆค่ะทุกคน แต่ว่าแนนก็แค่เตรียมไว้นะคะ เพราะว่า คริสต์มาสเนี่ยก็จะเริ่มแต่งบ้านในวันที่1 December นะ November ยังไม่แต่งนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเอามาวางที่หน้าต่างห้องรับแขกหรือว่า ตรงจุดใดจุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าแนนมีหน้าต่าง หลายมุมเนาะ นั่นแหละก็จะเอามาวางนะคะ อันนี้ก็ราคาย่อมเยาค่ะ 399 หรือ 299 ยูโรเนี่ยค่ะ ประมาณ100กว่าบาทไม่แพงนะคะ นี่นะคะ โอเค อันนี้ก็คือของที่ไปซื้อมานะ เดี๋ยวมาว่ากันที่ของฝากจากเมืองไทยค่ะ ซึ่งมี2ถุงนะคะ ถุงแรกพี่สาวฝากมาให้ถุงแรกน้องปุ๊กเป็นคนเอามาให้นะคะ เป็นของฝากจากน้อง แล้วก็ถุงที่2เนี่ยพี่สาวฝากมาให้จากเมืองไทย เดี๋ยวเรามาแกะด้วยกันเลยค่ะ ว่าคนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยเขาต้องการอะไรเวลาเขามีความต้องการแบบไหนจากเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวแนนจะเอามาให้เพื่อนๆดูค่ะ ถ้าดาถุงแรกนะคะของน้องปุ๊กมาแกะพร้อมกันเลยจ้า ยังไม่ได้แกะเลยนะ นี่ request น้องไปเองแหละอันเนี้ย ก็สิ่งนี้นะคะ เตี๋ยวเรือค่ะ จากยี่ห้อคันโยกนะคะ แนนเคยได้เอา แนนเคยได้รีวิวก๋วยเตี๋ยวเรือ ท่าสยามนะคะ ซึ่งเป็นซองอะนะคะแนนซื้อที่เมืองนอกนี่แหละแนนซื้อที่เยอรมันนี่แหละ3ยูโร แล้วทีเนี้ยก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าให้ลองให้ชิมยี่ห้อนู่นยี่ห้อนี่นะคะ ซึ่งแนนก็ได้ชิม ยี่ห้อเขยลาว แล้วก็อันนี้เพิ่งได้มานะคะ น้องปุ๊กซื้อมาฝาก หน้าตาน่ากินเชียวละ รู้สึกว่าที่เมืองไทยจะขายอยู่ที่เมืองไทยจะขายอยู่ที่3ห่อ100บาทนะคะ อ๋อเขามีผงกะทิให้ด้วยมีน้องคนนึงเขาแนะนำนะแล้วเขาบอกว่าพี่คันโยกอะดีมาก เพราะว่ามันมีผงกะทิให้ด้วย เดี๋ยวมาดูนะคะว่าน้องจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ขอบคุณน้องปุ๊กมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีอีกนางเป็นคนตะมุตะมิเหมือนกันนะคะอุ้ยดูดิ ตายแล้ว ฉันจะได้ถือดูค่ะทุกคนนี่ค่ะอ๋อคิ้วมากขอบคุณนะคะ น่ารักมาก คือมันใช่อ่ะ โอ้มีอันนี้อีกนะคะ น่ารักมาก มาดูว่าคืออะไร ตื่นเต้นตื่นเต้น น้องบอกแล้ว เขาเอาไว้คล้องแว่นหรือเปล่า คล้องแว่นกันแดดหรือว่าที่คล้องสำหรับ แมสปิดหน้าค่ะนั่นแหละ ดีนะ น่ารักจังเลยตะมุตะมิ หรือว่าถ้าเอามาคล้องกับกระเป๋าก็ได้ เดี๋ยวนั้นลองเอาไปคล้องกับกระเป๋าวาเลนติโนดูดีกว่า เพราะว่านันมีวาเลนติโนออกสีชมพูนุดๆนะ จังเลยขอบคุณหนูปุ๊มากมายค่ะ โอ้ย cute มากอ่ะ น่ารัก มีความตะมุตะมิ โอ้น่ารักจังเลยอ่ะทุกคน ไปละไปว่ากันต่อนะคะ ไปค่ะ ไปอันต่อไป นี่ค่ะ เป็นของที่ร้านของแนนนะคะ มีหลายผืนเลย เดี๋ยวแนนจะทำ giveaway นะคะ ซึ่งจะให้เพื่อนๆที่อยู่ ในยุโรป 2 ผืน แล้วก็ประเทศไทย 2 ผืนนะคะแนนจะให้ giveaway นะคะ ถ้าใครแชร์ เพื่อนๆที่แชร์คลิปนี้ของแนนนะคะ แนนก็นี่เลยแชร์แล้วก็เปิด public ไว้นะคะ แล้วก็แท็กแนนนะคะ แล้วก็ส่งมาให้แนนดูเนาะ แท็กแนน ใน Facebook ก็ได้นะคะ แต่ว่ารบกวนว่าให้แชร์คลิปนี้ เป็นผ้านี่ผ้าดีมากสวยมากนะคะ ผูกคอก็ได้ ผูกคอในที่นี้ก็คือผูกเป็นโบนะคะ ก็ได้ เนี่ยเก๋ไก๋มากเลย แนนเคยเห็นอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นนะคะ เขาจะเอามาผูกมือแบบนี้ด้วยแหละตัว มันก็น่ารักนะ แล้วก็ผูกมืออะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะ ถ้าใครอยากได้นะ เดี๋ยวแนนแจกให้ 2 ผืนนะคะ เป็น giveaway นะ จากที่ร้านของแนนเองนะ ก็นั่นแหละ ถ้าแชร์ให้แนนแล้วก็ แนนพูดมั่วไหม ถ้าใครแชร์ไอคลิปนี้นะคะ แชร์คลิปนี้ YouTube ของแนนเนี่ย ไปลงในหน้า Facebook ของเพื่อนๆ แล้วก็แท็กให้แนนดู หรือว่าส่งข้อความเป็นรูปมาให้แนนดูก็ได้นะคะ แล้วแนนจะเข้าไปดูแล้วแนนก็จะทำรายชื่อไว้ แล้วแนนก็จะจับฉลากนะคะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนๆนะคะ ให้คนที่ประเทศไทย2ผืนนะคะ แล้วก็ที่ฝั่งยุโรป2ผืนนะคะ นี่แหละ เดี๋ยว ที่ประเทศไทยก็2ที่เมืองที่ยุโรปก็2นะคะ นี่เป็นของที่ร้านนะคะ แล้วก็มาต่อกันค่ะ โอ้อันนี้ก็จากที่ร้านอีกแล้ว เห็นไหมแพคเกจิ้งร้านน่ะแบบดีมากใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวถ้ากลับไปเมืองไทยเนี่ยก็จะไป ขยายกิจการที่ร้านด้วย นี่ตัวเป็นผ้าผูกมีจ้าเดี๋ยวนะจะขึ้นแปะลิงก์ที่ร้านของแนนไว้ให้นะคะ อันนี้นะคะเป็นผ้าเป็นเสื้อที่แบบ คือแนนจะมีผ้าแบบนี้เป็นของ Hermes ใช่ไหมที่นำมาใส่ทำแทนเสื้อด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นของที่ร้านนะคะ ส่งมา4ผืน ซึ่งแนนจะเอามาใช้ในการทำรีวิวของที่ร้านนะ เอาจริงไม่ได้แบบว่า อวยร้านตัวเองนะ แต่ว่าเนื้อผ้าดีมากอะทุกคน เพราะว่าแนนเป็นคนที่มีผ้าพวกนี้หลายแบรนด์นะคะ แนนก็เลยค่อนข้างที่จะมีเรื่องคุณภาพนะ ก็เลยนั่นแหละ พอของที่ร้านเราอะเราก็ต้องเลือกให้มันดี ให้เหมือนกับที่เรา present นะคะ ต่อไปค่ะ พี่สาวฝากอะไรมาให้อีก อ๋อ นี่ค่ะ ตัว ปลอกหมอนนะคะ เดี๋ยวนั้นจะให้ดูตัวอย่างแค่หนึ่งผืนนะ นี่นะคะ ปลอกหมอนมาจากร้าน Sweet Table นะคะ ร้านของพี่สาวนั่นเอง เดี๋ยวถ้าผ่านคริสต์มาสไปก่อนเนี่ยก็จะใช้นะ งามไหมนี่ค่ะ ปลอกหมอนสวยงามมากเลย เลิศ ขอบคุณพี่สาวที่ฝากมาให้นะคะ แล้วก็น้องปุ๊กด้วยแบบว่าเกรงใจน้องมาก นี่น้องย้ายมาอยู่เยอรมันนะ แบบขนของมาให้พี่เยอะมากอะ่ะ จะพาน้องไปเลี้ยงข้าวก็ไม่ได้ เพราะว่าที่เยอรมันร้านอาหารปิดอยู่นะคะ ก็เลยนั่นแหละทำให้ลำบากนิดนึง โอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกถุงหนึ่งนะคะ งานดีมากอะ่ะ แล้วแบบ นั่นแหละ สวยไหมคะทุกคน สวยงามมากนะคะ นี่ เพราะว่าโซฟานั้นสีน้ำเงินใช่ไหม แล้วก็มาตัดกับสีส้มคือดีอะโอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูว่านันซื้ออะไรมาจากซาร่านะคะ แต่นันจะไม่ try on ให้เพื่อนๆดูนะ แค่ให้ดูเฉยๆนะว่า แต่นันจะแปะรูปภาพที่เป็นของเว็บไซต์ที่นันซื้อไว้อะ ชุดยีนชุดหนังนะคะ สวยจัง ชอบชอบดูจะแบบ การตัดเย็บได้นะ สวยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าไม่ try on นะ เพราะว่า จะขึ้นรูปของนางแบบไว้ให้เพื่อนๆจะได้แบบว่าไม่ต้อง คือคลิปมันไม่ต้องยาวเกินไปไงแนนเกรงใจอันนี้ชุดนี้น่ารักดี อันนี้ถูกด้วยนะคะทุกคน อันนี้แนนก็ซื้อมาแค่ให้มันครบ 50 ยูโรนะ เพราะว่าจะต้องไม่ต้องจ่ายค่าส่งนะ คือ ผ้าแบบดี เดี๋ยวแนนจะขึ้นราคาไว้ให้ดูด้วยนะคะ พร้อมกับรูปนางแบบที่แนนเลือกซื้อนะคะ การตัดเย็บใช้ได้เลยค่ะทุกคน นี่เวลาแนนเดินทาง เวลาแนนบินกลับเมืองไทย หรือว่าบินไปไหนก็แล้วแต่เดินทางอะมันจะได้แบบว่าใส่สบายๆนะคะ แล้วก็นอนบนเครื่องบินได้ นี่แหละถึงชอบซื้อชุดเดรสแบบนี้นะคะทดาอันนี้กางเกงตัวนี้แหละ จริงๆอะอยากได้แค่กางเกงตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ทุกคน แต่ว่าไม่อยากจ่ายค่าส่ง แล้วก็แนนไม่ชอบไปซื้อที่ร้าน เพราะว่าแนนไม่อยากลอง สวยมากอะเธอ โอ้โห เป็นสีแบบ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ งามงามงามเนี่ย สวยมากเลย โอเค สวยนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอย่างที่บอกพร้อมราคานะคะ นั่นแหละค่ะหนึ่งวันของแนน แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้แนนก็ แนนจะทำอะไรอีกล่ะ หลังจากนี้แนนก็คงมานั่งตัดต่อคลิปนะคะ เพราะว่าแนนพยายามจะ ลงคลิปเนี่ยให้ได้3ครั้งใน1อาทิตย์นะคะแนนจริงๆแนนก็มีเวลาในการตัดต่อเยอะนะ แต่แนนว่าแนนกลัวว่าเดี๋ยวในอนาคตแนนจะไม่มีคอนเทนต์ ใหม่ๆที่จะทำนะไม่รู้ว่าน่าจะทำอะไรให้เพื่อนๆดูอะไรอย่างงี้ไงนะก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนๆจะได้แบบว่าไม่รำคาญลงโพสต์บ่อยลงในแบบ YouTube บ่อยลงทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็น 2-3 ครั้งใน 1 อาทิตย์ดีกว่านะคะแล้วก็นี่ก็คือ 1 วันของแนนนะที่ไปทำโน่นทำนี่มาตอนนี้ก็บ่าย 4 โมงแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ไม่มีงานบ้านที่จะทำนะคะแล้วอาหารเย็นก็ไม่ได้ทำตอนนี้ก็ไปนั่งตัดต่อคลิปนู่นนี่นั่นก็เสร็จสรรพแล้วนะคะก็นั่นแหละค่ะใน 1 วันของแนน แล้วก็แนนก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ของแนนนะคะเป็นไลฟ์สไตล์ที่มันเป็น real จริงๆที่เป็นตัวแนนจริงๆที่แนนเอามาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆรับชมกัน แล้วยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแนนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันวันนี้แนนไปก่อนนะขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ